สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้เราทำคลิประเบิดแตงโม
ด้วย
ด้วยยาง
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวมาดูก่อนอุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง
ยางกับ
หมวกกันน็อกเอาไว้ทำอะไร
แล้วก็เนาะเอาไว้ป้องกันหัวเผื่อมีคนบาดเจ็บ
<laughs> แตงโมหนึ่งลูก แล้วก็อันนี้เราใช้ แก้วน้ำสำหรับตั้งแตงโม พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาเริ่มกันเลย ไหนเอา ใส่เข้าไป
ใส่
มาดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่นาที
หืม
ดึง อันนี้ดึงช่วยกันอย่างนี้ ใส่เข้าไป มันยังไม่แตกง่ายหรอกเอาดึงช่วยกันก่อน ใส่เข้าไป
แล้วมันก็สีชมพู
ดึง
สีชมพูไหม
โอ้สีอะไรก็ได้หรอกลูก ใส่เข้าไป ดึงออกไปข้างข้าง
จะหลุดจะหลุดมันจะหนักแล้วเห็นไหม
นู่น ไม่หนักหรอกมันจะแตกเฉย
มันจะแตกแล้ว มันจะแตกก็ดู
ไปหา ใส่ อันนี้มันพังแล้ว
มันพังแล้ว
อันนี้มันตั้งได้ไหม โอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ตั้งได้
เอาสีแดง
ต่อ
ต่อสีม่วง
ต้องการทำให้กลางๆก่อน นะ
โอมันละแตงโม โอมันละรักสมโอโอจะนิดนิด
ต่อไป
โอมันละหาอยากได้ยาวแต่เพิ่ง ขึ้นไปขึ้นไป ทำไมขึ้นไปแค่นี้ เอาไม่ซอยติ
สกดา ชุบ
เนี่ย
หลุดเข้าไป
หลุด
ดึง ช่วยกันอย่างนั้นเลย ดึง ดึง
เฮ้ย34 วิเลย
ดึง
แล้วมันจะแตกแล้วผมขอเสริมเลยก่อน
ยังผิวมันยังไม่ยุบเลย
ไม่ยุบเหรอ
มันยังไม่ยุบเลย รอให้มันยุบก่อน
ยังไม่ยุบไม่ยุบ มันจะแตก อันนี้ใส่เลย
อ่ะ
มันรู้สึกว่า มันจะแตกนะ โคตรเยอะ
คิดว่ามันจะระเบิดไหม
ระเบิด รู้สึกว่ามีความคิด มันความคิดในสมองว่าระเบิดแบบไหน เราคิดว่าระเบิดแบบเสี่ยงเสี่ยง หรือว่าระเบิดแบบ ซิง ไอ้พวกไปหาไอ้ปาดครับ
หาอะไร
เดี๋ยว ไปแค่นี้ไง
โอ้โห
พอว่าระเบิดแล้วมันจะเฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยงเลย เฟี้ยงเฟี้ยงเลย อุ้ยโห ว้าว ฟิง
มันบวมยัง
มันรู้สึกว่าจะบวมนะได้แล้ว2 เส้น รู้สึกมันจะบวมนะ นี่จะบวมแล้ว ดูเลยครับดูด้านข้างก่อน ดูนี่
มันรัดแล้วมันรัดแล้ว
มันรัดแล้วมันรัดแล้ว เอาเล็กเอาอีกนึงนะ ความผิด เราทำระเบิดตุ้มนะใส่หมวกกันน็อกรีบใส่หมวกกันน็อกแล้ว พอจะระเบิดตุ้มรีบใส่หมวกกันน็อกเลย
ไหนดูสิ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มกันก่อนเลย
ใส่หมวกกันดีกว่า มา
เตรียมดาบสมุไรพร้อม เตรียมดาบสมุไรพร้อม ให้อยากให้ลุงเล็กติดกาวตรงนี้ด้วยอ่ะติดกาวนี่
เดี๋ยวค่อยไปติดลบ
เตรียมพร้อมอันนี้นะคุณผมเตรียมดาบมาด้วยนะจะได้ปลอดภัย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เล็ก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 
เมื่อไหร่มันจะแตก
ตอนนี้ประมาณ22นี่มัน23ทีแล้วเนี่ยลุงเล็ก
โอ้ เบี้ยวยัง
มันเริ่มจะเบี้ยวอะดูขอดูหน่อย นี่เอาดูเอาดูเบี้ยวยัง
เบี้ยวยัง
ดูด้านข้าง โคตรจะเบี้ยวเนี่ยจะระเบิดตุ้มแล้ว มันจะระเบิดตุ้มมาเนี่ย ถ้าระเบิดตุ้มเราก็ชักดาบมาฟันฟันฟัน ฟัน สามมาสามสามสามเลยสามเอาสามมาเรื่องสาม เอาสี่เลยเอาสี่เลยเอาสี่เอาสี่เลยเอาสี่เอาสี่เอาสี่เลย
ไม่ได้มันแข็ง
แข็งเหรอไม่เป็นไร สบายได้อยู่เอา ไหมลองสิ อย่า เป็นยังไงดูลุงเล็กดูก่อนดู นัดมัน
วางเบาๆไอ้นี่มันจะแตก <coughs> เตามันจะแตกก่อน
แตก มันจะแตกก่อนถ้าไม่แตกแล้วหัวชักดาบออกมา โอ้โหโทษเนี่ยอย่าบอกว่าเล็กจะบอกว่าลุงเล็กทรมานนี้มาเนี่ยทรมานลุงเล็กทำทรมานแตงโมมา ฮะทรมานแตงโมมาเหรอ โอ้ ขอโทษ เอาจริง พอมาแค่นี้
หนาไป รัดไม่ได้หรอก
โอ้จะดีบแล้วเว้ยนะครับดูนี่ก่อน เอาไว้ครับมึงหนีก่อน มึงแตงโม แตงโมที่ระเบิดแล้ว มึงแตงโมก่อน มึงแตงโมก่อนมึงแตงโมตอนนี้ก่อน
โอ้อย่าวางแรง อันนี้มันจะแตกเตามันจะแตก
มันหนักไง เร็วก่อน มันที่กล้องเขาจะกล้องคอมจะหมดก่อนเนี่ย
แตกใส่ปากคนเดียว
นี่แตกแล้วดูทำงาน อันนี้ผ่านไป33 นาที ใช้เวลามา
ได้ยินเสียงไหม ฟังเสียงสิ
เดี๋ยว ขอดู เฮ้ยไม่มีเสียงแล้ว
ว้าว เออ เบี้ยวมากเลยเนี่ย
ใช่ นะครับดูนั้นก่อน
ดูอะไร
ครับเมื่อกี้น้ำกระเด็นมาแล้วเว้ย
อะไร
นี่
น้ำมันออกเหรอ
น้ำออก
มันใกล้จะระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้ว
โอ้ยอย่าทำ เอาอย่าไปจับ
ระเบิดแล้วเนี่ย ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้วเนี่ย เอาให้ไปทางเล็กดีกว่า ให้หันไปทางเล็กถึงจะได้ระเบิดใส่หน้าเล็ก เอาทางนี้ดีกว่า
น้ำอะไรกระเด็น
เอาก็น้ำของแตงโมไง
ใช่เหรอ
เออ ดูจะสบาย นั่นเด็กจากว่าแล้วทำแตงโมจริงๆ
ไหน มันเริ่มลามแล้ว
มันลามแล้วมันจะแตกแล้วเนี่ย
มันจะระเบิดหรือว่ามันจะแตกเฉย
ระเบิด
ๆ
มันพูดระเบิดเมื่อกี้ตอนถ้าเราเอาตู้ระเบิดเลย ถ้าเอาไป นั่นก็ว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดพื้นที่ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว
ระเบิดเลย
ไงผมว่าแล้วว่ามันระเบิด
โอ้โห ดูสิครับเละเลย เละเลย
เละเลยเละตุ้มเป๊ะ มันพูดกินได้พูดกินได้พูดกินได้พูดยังพูดไม่จบยังระเบิดตู้มเลย
เอากล้องมาดูผลงาน
โอ้
ดูผลงานครับดูผลงาน ระเบิด น้องภูมิเลอะไหม
ไม่เลอะ เลอะแต่กางเกง